You gotta start a riot. So let's wake up the sleeping lion. Catch fire, catch, catch fire. Wake up the sleeping lion.
โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Ryouta KUNG คนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือเป็นไข้ นะ ฟังจากเสียงแหบๆก็คงจะรู้หรอกนะแต่พูดเสียงดังๆเอาเสียงจะได้ใสนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำอนิเมะที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับผม แต่ผมเพิ่งจะมาดูวันนี้นี่แหละนะครับผมซึ่งอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Shokugeki no Soma ยอดนักปรุงโซมะนะครับผมมี 24 ตอนซับไทยนะฮะ ก็ในเรื่องย่อก็มีอยู่ว่ายูกิฮิระโซมะนะครับผมที่ฝึกฝนการทำอาหารจากพ่อตั้งแต่เด็ก ซึ่งตั้งใจจะทำงานที่ร้านอาหารของครอบครัวเต็มเวลานะฮะหลังเลิกเรียนจบมัธยม หลังเรียนจบมัธยมต้นหลังเลิกเรียนเหี้ย <laughs> หลังเรียนจบมัธยมต้นนะครับผมแต่พ่อเขากลับ ต้องการปิดร้านสัก 2-3 ปีนะ เพื่อไปช่วยงานเพื่อนที่ยุโรปนะครับผมพ่อเขายังท้าทายให้โซมะไปเรียนต่อที่โรงเรียนนะครับผมสอนโรงเรียนสอนการทำอาหารนะที่มีนักเรียนเพียง 10% ที่สามารถจบการศึกษาได้นะครับผมก็ อธิบายอะไรไม่ได้มากนะครับผมแค่ไปส่องแค่ตอนแรกนะครับผม ก็อธิบายไม่ได้มากนะ นะจะพูดให้สับสนทำไมเนี่ยกูยังงงอยู่เนี่ยกูพูดอะไรของกูเนี่ย อ่ะโอเคนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
その日その場で出せる最高切り開いた恐れずに新しい景色求めて意味付けとか理屈なんかいらないんだ思うままに。
調子外れの声だっていっそそれがどうしたんだって叫ぶんだ俺なんだ Can you do it するとどうだろうなんだって怖くなんかなくなってんぜ今日が我が身だ。